นี่คือการล้างแค้นของพิซซ่า หน้า Hawaiian มี deluxe double cheese seafood cocktail หรืออะไรก็ตามแต่ โอ๊ย หิวเลยอะจงระวังไว้ให้ดี เพราะพวกมันกำลังจะเอาคืนมวลมนุษยชาติ จนกว่าโลกนี้จะสลาย แนะนำหนังหืมกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งที่กำลังดูข่าวในมือถือ ในข่าวเนี่ยคุณกิติก็ได้รายงานว่าพวกพิซซ่าเนี่ยออกอาละวาดงับหน้าคน มันแค้นไง กินกูนักใช่ไหมพิซซ่าก็มีหัวใจนะเว้ย มีผู้ตุยสิบรายแล้วเข้าขั้นวิกฤตอีกหกราย น่าสงสารเวอร์ จากนั้นก็มีใครบางคนเดินผ่านข้างหลังสาวน้อยคนนี้ไป เธอก็ตกใจหันไปมองอีหยังวะ แต่ก็ไม่ได้อะไร จากนั้นมันก็ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาหาเธอ แล้วก็มีมือมาสะกิดเธอ แล้วเธอเนี่ยก็ตกใจ เลยหันไปด่า มึงเล่นนี้จริงดิอีแม่ มึงทำกูกลัวนะอีห่า แม่ก็ตอบขอโทษจ้ะลูก แม่ทำพิซซ่าไว้แดกไหมลูก ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวไว้กินที่หลังนะคะ ปวดขี้อยู่ แดกไม่ลงค่ะ โอเคจ้ะลูก แม่ทิ้งไว้ในเตานะ อ๋อ ขอบคุณค่ะแม่ จากนั้นเธอก็กลับไปดูมือถือต่อ แต่ไม่ทันไรเสียงกรี๊ดของแม่ก็ดังออกมาจากห้องครัว เธอก็ตกใจอีแม่กรี๊ดทำไม เลยเดินไปดู พอถึงห้องครัว ขวดซอสก็กลิ้งมาโดนเท้าเธอ พอมองตรงไปข้างหน้าก็เห็นร่างของแม่นอนอยู่ที่พื้น และพิซซ่าก็กำลังกินหน้าแม่ของเธออย่างอร็ดอร่อย เธอเลยเดินเข้าไปดูว่าแม่ของเธอเป็นอะไรหรือเปล่า แม่ โอเคไหมพิซซ่าเนี่ยก็แดกหน้าแม่อย่างเมามัน แต่ในระหว่างนั้นก็มีพิซซ่าอีกชิ้นหนึ่งค่อยๆ คลานมาหาเธอจากข้างหลัง พอเธอรู้สึกว่ามีอะไรกำลังคืบคลานมา เธอก็หันไปมอง เห็นพิซซ่าบ้าบิ่นอีกชิ้น มันพุ่งเข้ามาจะมาแดกหน้าเธอ แต่เธอเนี่ยจับมันไว้ทัน แล้วก็ยืนทะเลาะกับพิซซ่าอยู่อย่างนั้น ฮะ คนบ้าอะไรวะทะเลาะกับพิซซ่า คนนอกเขามองเขาจะคิดว่ามึงเป็นบ้าเอานะ จากนั้นเธอก็โยนเจ้าพิซซ่าลงไปในไมโครเวฟแล้วก็จับอุ่น พิซซ่าเนี่ยมันก็ร้องด้วยความทรมาน มันก็ร้อนรุ่มจนทนไม่ไหวระเบิดตุย จากนั้นก็มีกองทัพพิซซ่าที่อยู่ในเตาออกอาละวาดและกำลังดันตัวออกมาจากเตา แต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมให้มันออกมาเลยดันไว้ แรงมันเยอะมากพิซซ่าบ้าอะไรก็ไม่รู้ เธอก็ทำการอบพวกมันเผามันให้สิ้นซากจนพิซซ่าระเบิดไปจนหมด จากนั้นก็มีเสียงกริ่ง เธอเลยเดินออกไปดูหน้าบ้าน แต่ก็ไม่มีใครจนหันไปมองที่พื้นเห็นกล่องพิซซ่าวางอยู่ แล้วมันก็ดิ้น เธอเนี่ยก็กลัวจนกีบิดแล้วก็กรีดออกมาดังๆ จบพิซซ่าไม่ใช่ safe zone อีกต่อไป ระหว่างมันจะมาล้างแค้นสงครามระหว่างคนกับพิซซ่าได้เริ่มขึ้นแล้ว ชื่อเรื่องอยู่ในเม้นต์ใครดูแล้วรู้สึกยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ